このレコードは Aratori の提供でお送りします。はい、皆さんこんにちは、Aratoriです。สวัสดีครับทุกคนผมมาเลยนะครับจาก Alert Scholar ครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อพฤติกรรมในตอนเช้าที่ทำให้เราโง่ลงครับ เคยเป็นกันไหมครับ บางวันเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมวันนี้มันเหม่อลอยจัง ไม่มีสมาธิไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลย ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากพฤติกรรมหนึ่งที่บางท่านอาจจะทำอยู่โดยไม่รู้ตัวในช่วงที่กำลังเครียดๆก็ได้ครับ แล้วถ้าเราเผลอทำพฤติกรรมที่ว่าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ทักษะทางปัญญาของเราลดลงทั้งวันเลยจนส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานหรือทำกิจกรรมระหว่างวันของเราเนี่ยลดลงไปด้วยครับ พฤติกรรมที่ว่าที่ทำให้เราโง่ลงก็คือการคาดการณ์หรือจินตนาการถึงวันเครียดๆหรือสิ่งเครียดๆนั่นเอง แน่นอนว่าหลายท่านเนี่ยคงจะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าความเครียดเนี่ยส่งผลร้ายต่อชีวิตประจำวันทั้งร่างกายทั้งจิตใจเนี่ยแต่อาจจะไม่เคยคิดเลยว่าแบบการจินตนาการถึงความเครียดเพียงอย่างเดียวเนี่ยส่งผลในลักษณะเดียวกัน ซึ่งก็เป็นผลวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเพนซิลเวเนียครับ เขาพบนะครับว่าการจินตนาการหรือคาดการณ์ถึงวันที่เครียดหรือสิ่งที่เครียดเนี่ยแค่เพียงในช่วงเช้านะครับก็ทำให้ทักษะทางความคิดหรือทางปัญญาของเราเนี่ยลดลงทั้งวันเลย แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตเช่นเดียวกับความเครียดปกติแม้เราจะไม่ได้เผชิญกับความเครียดนั้นจริงๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดในช่วงเช้าหลังตื่นนอนเลยก็คือการคิดว่าวันนี้จะเหนื่อยวันนี้จะน่าเบื่อวันนี้จะเครียดวันนี้มีงานเยอะแยะมากมายวันนี้มีการบ้านต้องส่งแต่ยังไม่ได้ทำเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรคิด โดยตัวงานวิจัยนะครับก็พูดในเบื้องต้นครับว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยที่มนุษย์เราอาจจะคิดหรือจินตนาการถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อเตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์ต่างๆ เช่นนะครับถ้าเรามี plan ว่าเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอาทิตย์หน้านี้เราก็อาจจะคิดภาพไว้เลยว่าตัวเองอาจจะไปวัดไปกินอาหารอร่อยๆหรือว่าถ้าเรา plan จะไปเจอแฟนหรือคนรักเนี่ยเราก็อาจจะคิดถึงภาพช่วงเวลาความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นก็อาจจะทำให้ความรู้สึกดังกล่าวเนี่ยมันมาวางอยู่ตรงหน้าทั้งๆที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริง ซึ่งก็ถูกพบว่าทักษะในการคาดการณ์หรือจินตนาการที่ว่าของมนุษย์นะครับส่งผลต่อทักษะทางปัญญาหรือตัว cognitive ability ของเราครับโดยในการวิจัยครั้งนี้นะครับมีคนเข้าร่วมทั้งหมด 240 คนใช้เวลา 2 อาทิตย์ ผู้เข้าร่วมเนี่ยครับจะต้องมีการตอบคำถามผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับว่าช่วงเช้าเนี่ยเขารู้สึกยังไงรู้สึกว่าจะเจอกับวันที่เครียดไหม แล้วก็จะต้องมีการทำแบบทดสอบเกี่ยวกับ working memory ของเขานะครับในระหว่างวันทีนี้ก็ได้ผลมาว่าคนที่มีความคิดว่าวันของเขานั้นจะเครียดวันนั้นจะมีอะไรแย่เกิดขึ้นแน่เลยไม่ว่าเหตุการณ์ความเครียดนั้นจะได้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็พบว่าการจินตนาการหรือคาดการณ์ถึงความเครียดที่ว่าเนี่ยครับมันสัมพันธ์กับ working memory ที่แย่ลงในวันเดียวกันซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการตัดสินใจหรือความจำระหว่างวันนะครับหรือก็พูดอีกนัยหนึ่งได้ว่าโง่ลงก็ได้ครับ โดยสรุปจากผลการวิจัยครั้งนี้นะครับก็จะพบว่าในช่วงเช้าเราควรจะคิดแต่เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันแม้อาจจะคาดการณ์ได้ว่าจะมีเรื่องเครียดๆเกิดขึ้น ก็ให้จินตนาการถึงความรู้สึกดีๆตอนที่เราจะผ่านพ้นเรื่องเครียดๆที่ว่าไปได้ครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันจะส่งผลที่ดีต่อวันของเราทั้งวันครับตัวอย่างเช่นถ้าเราทำอะไรผิดไปแล้ววันนี้เราจะต้องโดนใครสักคนด่าแน่ๆเลยก็ให้จินตนาการไว้ก่อนว่าเฮ้ยหลังจากโดนด่าแล้วจะไปกินบุฟเฟ่กับเพื่อนไปเล่นกับหมาไปเจอกับแฟนหรือไปนอนชิลดู Netflix ที่เราชอบก็อาจจะทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีของเราก็ได้ครับ ถ้าใครกำลังเผชิญกับความเครียดแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงในการทำอะไรช่วงนี้ก็ลองเอาวิธีการจินตนาการถึงสิ่งที่ดีเนี่ยไปใช้ดูได้ครับอาจจะทำให้วันนั้นแล้วก็ทุกวันของคุณเนี่ยกลายเป็นวันที่ดีก็ได้ ยังไงไว้พบกันใหม่กับ Alert Scholar ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ